ลุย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  หายเธอมีใจ กูเปิดเปิดต้องเปิดซาวแท็กตื่นตื่นเต้นไหมเวลาปลัน <laughs> เปิดได้แล้วนะ Mission Impossible อะ
ตืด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 ด
ไม่ได้เปิดมาลุ่มว่าแบบเรานั่นกัน
ื ตืดดืด เพิ่มเลย ตืดดืด ดืด ดืด กูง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 เอ้ยจริงอยากดูอยากดูนั่นน่ะไม่ดูนานแล้วมันมันมีภาคต่อยัง
กว่าติด กว่าติดลิขสิทธิ์นะ
คิงดูยังเรื่องนั้น
อะไร
ภาคมันมีภาคต่อยังวะ
อย่างนั้นนะ
ไดโนเสาร์
เดี๋ยวจอแล้ววะ
อ่ะอย่าทำเป็นลืมกอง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 
อ๋อ ตอน
ไม่มีภาคต่อยังวะ
เราจำตอนเด็กๆอ่ะ อันนั้นอ่ะการ์ตูนตอนเราดูเด็กๆไง
แต่ว่าหลอยนะหนึ่งหนึ่งดูหนึ่งดูตอนโตได้ยิ่งหลอยแล้ว
มึงเลยยังอ่ะ
ไม่รู้มีภาคต่อยังหนึ่งจำได้เลยนี่ว่ามันว่ามันมันไปสู้ไอ้ไอ้ไอ้เสือน้ำแข็ง
ไปดูอืม
หลอยแต่ หลอยนะแต่กอง
เข้าไปดูไปดูละมีอยู่แล้วแหละ เอาเซิร์ชเลย
<laughs> กอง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  มันมีภาคต่ออยากให้มันสร้างภาคต่อเนี่ย ล่าสุดไปเจอ เออทำอะไรแล้วมันเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กจริงมันสู้ทุกอย่างได้เลย
อืม เอาเอามาชวนในตัวไอตัวที่ซื้อปืนกลตรงนี้ได้ไหม ตายเลยนะ <laughs> มีสติ
<laughs> กี่การ์ดได้กี่การ์ดละ ได้กุญแจละ
คือเขาจะหันมาชวนตลอดเลย คนนี้
เออ
ทำไม
ไม่มันขึ้นสัญลักษณ์อะไรเมื่อกี้ตกใจ ขอเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
เฮ้ยคิงเงินสี่กองว่ะ ปึ๊บแปดหมื่นสี่
แปดหมื่น เกือบละเกือบละเกือบละ เกือบแล้ววะ
ถ้าล่างมีทองไหม
มีร่องกอง
สองอันใช่ไหมนี่
อะไรนะ
สองไอ้ลายนิ้วมือ
อืมพลาดเลย มันเก็บไว้ในนี้นี่กันเอาไปขายได้ไหมวะ
ยิงเงินหนึ่งไหม
ไม่เห็นอ่ะ
<laughs>
มึงเห็นไหม แต่กูไม่เห็นนะแต่แกกูไม่เห็นจริง
เห็น <laughs> หนึ่งก็ว่ามันไม่น่าเห็นเมื่อกี้ หลกกันตกใจได้เลย
ๆทำไมมันมีเตียนกันวะตรงนั้นอ่ะ เตียนอะไรวะ
ไม่ทันเห็น ไม่ทันเห็น
ติดติดติดมึงอ่ะ
เทียนอะไรวะ ไม่เห็น
เต็มมาไป
สองล้านสองล้านห้าวะได้คนได้คนล้านล้านแสนได้อยู่จริงเอ้ยเออถูกแล้ว
เล็งอักปาร์ตี้เรามาจัดอะอักปาร์ตี้โจรกูเพิ่งเคยเห็น
รอบนี้น่าจะเวลาดีสุดจริง ได้กี่การได้นั้นเร็ว
มากี่รอบก็จำไม่ได้เนาะ Let's go ลุยกันเลย โอ้ยจะไม่ชนตอนไม้นะ
แหวแหนแหน
กูมาช้าว่ะ
ไม่ไม่เราเป็นรอบรอบนี้หนึ่งยิงเร็วไง หนึ่งขับรถยิงมันเมื่อกี้ ยิงตัวมันอะ แต่ยิงค้างไว้เลย <laughs> ปกติหนึ่งไปจอดยิงไปดิฟไปนั่นหรอไหมไปดิฟไปจอดหลังมัน
อืม
แล้วก็ยิงนัดเดียวเมื่อกี้เมื่อกี้ขับไปยิงนี่กลาดเลย มันชัวร์กว่าไงจอดยิงอ่ะ
มันจะจอดรอบนึงเหรอ
หนึ่งไม่ได้รอมันจอดไงหนึ่งขับไปหลังมันเลย โอเค น่าจะล้านแสนกว่าเอง
อืม
ไม่ถึงล้านสองหรอกเหรอ อาจจะลุ้นล้านสองได้แต่ถ้าไอ้เปรตนี่มันไม่หักมาก
มารักปาร์ตี้โจรนี่ เพิ่งเคยเจอ มึงขึ้นบ้างกูไหม
ขึ้น
What the fuck หน้าจอ
มันบอกโหดเกิน
หน้า
มันบอกเร็วเกินมึง
หน้าจอเป็นดีเกี้ยวอุ้ยกดลันสองเส้นเลยว่ะ เฮ้ย
เอ้ยล้านสองว่ะ
อกหน้าตีทิบเก้าอีจอจอ
เออไฮไลท์ยังไงบอกแล้วไฮไลท์รอบนี้ ไม่ใช่ไฮไลท์ดิ
อะไรนะ
เวลาดีสุดนี่เราควรใช้คำว่าอะไร
อืม
เออ
ทำลายสถิติอะ
best score best ทำลายสถิติอืมสถิติทำลายสถิติ อ้ายลิ้นพันง่วง แต่ว่าเพิ่งเห็นภาพนี้มานี่เมื่อกี้
นะมันอะ
<laughs>
ลานลานลานเรสเลยนะ
อืม
อักมานักไปจากไหนวะนั่นเลยอ่ะมานักไปทำเซตน่ะ
สองแสน
ป่าวิวก็ไปนั่นน่ะ
อืม
สองเซนนะ
อืมสามแสน หักเยอะนะสามแสนรอบนี้รอบนี้หักเยอะแต่ได้เยอะกันเลย ยิงสามแสนนั้นเอามาได้คนคนล้านสี่เอง